การทำประกับบนเสาหน้าสาม ให้เราให้วัดหน้า กว้างของจุดที่เราจะประกับว่าเท่าไหร่ ประมาณนี้ ความกว้างของหน้าสามอยู่ที่6 นิ้วกับอีก 1.5 หุน ให้เราวัดตัดเหล็ก จุดที่จะทำแบบจากนั้นนำแบบมาทาบแล้วเชื่อม วัดเหล็ก จุดที่จะทำแบบ นำแบบมาทาบ แล้วเชื่อม ประมาณนี้ระยะห่างของ ประกับอยู่ที่6 นิ้วกับอีก 1.5 คือประมาณนี้มาถึงเส้นนี้ นะครับ ระยะห่างความโค้งของระยะห่าง ความโค้งของงอเหล็กอยู่ที่ความหนาของเหล็ก ที่เราจะนำมาทำแบบ ระยะห่างความโค้งของเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อยู่ที่ความหนาของเหล็ก ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ผมถ้ามาเทียบทาบตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่เส้นนี้พอดีนะครับเส้นนี้ จุดแรกนะเส้นแรกตรงนี้ความหนา ประมาณนี้นะ เวลาเราดัดออกมาเนี่ยรูปแบบประมาณนี้ ถ้าไปปุ๊บ นะครับเนี่ย ระยะห่างมันจะได้6 นิ้วกับอีก 1.5 หุนพอดีนะครับประมาณนี้แบบประมาณนี้ จุดนี้เราต้องเชื่อมด้วยนะครับนี่เชื่อมจุดนี้จุดเชื่อม ให้เราเชื่อมเหล็กจุดที่จะดัด ประกับด้วย นะครับ เนี่ยจุดนี้นะครับแต่เวลาเรา ดัดมาเนี่ยครับเกิดมันไม่ตรงนะครับ เราเล็งดูแล้วมันไม่ตรงเนี่ย เราก็จะมาดัดที่ตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับดัด เช็คว่ามันตรงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับดัดตรงนี้ ก็ความโค้งของ ประกับอยู่ที่2 นิ้วคือระยะความโค้งของประกับอยู่ที่2 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับจากนี่มานี่2 นิ้วนะครับ เมื่อเราได้แบบโค้งแบบนี้แล้วนะครับเมื่อเราได้ประกับโค้งแบบนี้แล้ว ให้เรานำไป ประกอบกับหน้างานจริงนะครับ ประกอบกับหน้างานจริงก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้หน้างานจริงนะครับหน้างานจริง นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ หน้างานจริง แล้วทำการเชื่อมตัวกันล้มทำการเชื่อมตัวกันล้มคือตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กแบนเป็นเหล็ก เหล็ก2 หุ่นเต็มนะครับ2 หุ่นเต็มก็ ยาวความยาวอยู่ที่1 นิ้วนะครับนี่การล้มนะครับเชื่อมตรงนี้เชื่อมกันล้ม ซ้ายขวา จากนั้นก็เชื่อมสันบนด้วยนะครับสันบนคือจุดนี้นะครับสันบน ทำการเชื่อม การเชื่อมสันบน เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วรูปแบบก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการ เชื่อมให้ดี เช็คความเรียบร้อยก็นำไปเจีย นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ ประกับ บนเสาหน้า3การหาตัวเลขและวิธีการทำตัวประกับบน สมมุติว่าเราต้องการหน้ากว้างอยู่ที่7 นิ้ว ต้องการหน้ากว้างที่7 นิ้วประมาณนี้ ฉากมาทาบดู ตัวนี้เป็นเกณฑ์นะครับเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์วัดมา7 นิ้วให้เราขีดเส้นเอาไว้ครับขีดเส้นเอาไว้ จากนั้นให้เราไปตัดเหล็กมีความยาวอยู่ที่11 นิ้ว ครับ11 นิ้ว สมมติว่าเหล็กตัวนี้มีความยาว11 นิ้วนะครับ ให้วางทาบไปตรงที่หน้างานที่เราจะตัด ขีดนี้คือขีดที่เราต้องการนะครับ ต้องการนะครับเวลาเราดัดแล้วจะได้ขีดตรงนี้นะครับ ในส่วนขีดที่2นี่เป็นขีดของหัวดัด ของหัวดัดเด็กที่เราจะมาดัดนะครับส่วนขีดที่3นี่เป็น ขีดนี้คือขีดของ ระยะห่างคือ2 นิ้ว ของเหล็กมือ เนี่ยเมื่อโค้งมาได้อยู่ที่2 นิ้วคือระยะห่างตัวนี้นะครับ ในส่วนขีดนี้คือขีด ตำแหน่งจุดที่เราต้องการในการเด็กคือ7 นิ้วนะครับ จากนั้นก็ ใช้เหล็กมาทาบนะครับ ให้อยู่ที่ตำแหน่ง2 นิ้วตรงนี้ นำหัวเหล็กมาดัด ทาบ จึ๊บ ตรงนี้นะครับ หัวเหล็กต้องอยู่ประมาณนี้ หัวเหล็กต้องอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณไหนอ่ะ เนี่ย หัวเหล็กตรงนี้ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เส้นนี้นะครับเป็นอีกเส้นหนึ่งเส้นประมาณนี้ครับหัวเหล็กดัด จากนั้นให้เราทำการดัด ดัดแล้วจะออกมาได้ประมาณนี้ รูปแบบก็ประมาณนี้ ต่อไปก็คือนำ เหล็กที่เราดัดได้มาทาบ วางแนบตรงนี้นะครับวางแนบ โจทย์ของเราคือตั้งอยู่ที่ต้องการอยู่ที่7 นิ้วนะ7 นิ้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับตรงที่เราขีดเส้นเอาไว้เนี่ย ให้เราทำการขีดเส้นเอาไว้นะครับ7 นิ้ว ขีดเส้นเอาไว้ ครับได้เส้น7 นิ้วแล้วก็ จากนั้นให้เรา ขยับมานะครับ ขยับเส้นมาให้อยู่ในที่เส้นเราต้องการคือเส้น ตำแหน่งตรงนี้นะตำแหน่งนี้ เส้นตำแหน่งตรงนี้นะครับเส้นแรกเส้นยาวๆเนี่ย ส่วนเส้นอีกตำแหน่งที่2คือเส้นตำแหน่งของหัวดัดนะครับ จากนั้นให้เราทำการนำเหล็ก มาวางทาบ ตรงเหล็กที่เราจะดัดคือจุดที่เราต้องการดัดนะครับหัวเหล็กตรงนี้ซึ่งมีตำแหน่งเข้าอยู่นะครับ โอเคเมื่อดัดเสร็จแล้วก็ รูปแบบก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ เราต้องเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ ระยะนี้เราไม่ต้องนั้นเราเลื่อนมาเพื่อที่ว่าเอาเส้น ที่เราขีดไว้นะครับเสมอกับเส้นตรงนี้ นะครับแล้วก็ทำการดัด แล้วรูปแบบก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ระยะก็จะดูได้ระยะก็อยู่ที่ประมาณ เนี่ย7 นิ้วนะครับที่เราต้องการนะ ประมาณนี้แหละเราดัดได้ประมาณนี้